กินไประแวงไป ระแวงระแวง ดูดูมองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวาอุ้ยหนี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 อุ้ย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 แอบแอบแอบอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยฝนตกวิ่งหนี แอบถ่ายแอบถ่าย มันกลัวคนดูตัวมันใหญ่ขึ้นแล้ว มากินข้าว ไอแมวหลังคาเซเว่น มันมากินข้าวที่ร้านเรา เฮ้ยกินเยอะๆนะดูตัวมันโตขึ้นแล้วดีใจจังตัวมันโตขึ้นโตขึ้น เฮ้ยอิ่มแล้วอิ่มแล้วดูตัวตัวตัวโตตัวโต เอ๊ะแต่ไอ้ถุงเท้ามันใส่ถุงเท้า เละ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  เละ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  มันหนี มันหนีมาหลังบิ๊กซี เฮ้ย ลูกไหลคอกเหลือเกินนี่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 ก็ลูกชายเขาเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ลูกชายเขาโตแล้ว นี่แม่เขา นี่ลูกเขา นี่ไปคลอดมาอีกแล้วนั่นท้องแฟบๆคลอดแล้ว อืมท้องแฟบๆแล้ว <laughs> เฮ้ย มัวแต่มาเล่นแมวอยู่มาไอ้อย่าหนีสิอย่าหนีสิ อย่าหนีสิ <laughs> ดอกมงดอกไม้ไม่ทำไม่ขายไปหาแอบถ่ายแมว <laughs> เฮ้ย ดอกไม้สวยไหม ดอกไม้สวยไหมสวยไหม วันนี้วันพระหนูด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 ู แอบไปกินใหม่แอบกินใหม่เฮ้ย กินไประแวงไปเอากินกินลูก